สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ ของชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม พฤษภาคมถึง สิบสอง มิถุนายนนะคะ อาจารย์แจ้งไว้ก่อนนะว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยาก หากมีข้อผิดพลาดประการใดไป อาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน channel อาจารย์หุยด้วยนะ ใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อได้ทาง Line ไอ ดี หุย ดอท ศิวรักษ์หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า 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 ศูนย์ สี่ แปด สาม ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะมาค่ะ ดวงในช่วงเดือนกรกฎานี้ของชาวพฤษภนะคะ ไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะ Three of Cups นะคะ ดูเหมือนชาวราศีพฤษภเนี่ยช่วงเดือนกรกฎานี้ คุณจะมีงานปาร์ตี้ มีงานเฉลิมฉลองนะคะ งานบวช งานขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงาน หรือว่ามีเรื่องดีๆเข้ามานะคะนะ หรืออย่างน้อยๆเนี่ย คุณกับเพื่อนฝูงกับคนสนิทกับพี่น้องนะ จะมีการแบบพบปะเจอเจอกันอะไรกันค่อนข้างบ่อยครั้งนะคะนะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะค่อนข้างแบบเหนื่อยๆเฉยๆนะ อาจจะใช้เวลาที่แบบว่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของแบบการกินการช็อปอะไรพวกนี้นะคะ มากกว่าเรื่องของการงานเนาะต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพกดุมภานะคะ หรือเรื่องของการเงิน Ace of Wands เนี่ยนะคุณน่าจะมี activity ใหม่ งานใหม่ กิจกรรมอะไรใหม่ๆบางอย่างนะคะ ที่จะทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะนะและแถมมันทำให้คุณรู้สึกสนุกด้วยนะคะนะคือมันไม่ได้ทำเพื่อเงินอย่างเดียวนะ แล้วก็มีโอกาสที่อาจจะมีคนมาชวนคุณเข้าหุ้นนะคะทำอะไรใหม่ๆด้วยกันนะต่อมาสำหรับไพ่ในภพสหัสชานะคะ คุณได้ไพ่ The Tower พี่น้องหรือเพื่อนสนิทบางคนช่วงนี้นะคะ อาจจะเกิดเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะ เช่นบางคนเนี่ยอาจจะเจ็บป่วยกระทันหันหรือเกิดอุบัติเหตุนะคะ บางคนก็มีชีวิตบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนไป เช่นตกงานเปลี่ยนงานเปลี่ยนย้ายย้ายที่อยู่หรือว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุ Page of Cups นะคะ เรื่องของภายในบ้านภายในครอบครัวระยะนี้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของระบบน้ำนะคะนะใครที่เลี้ยงปลามีตู้ปลาระยะนี้อาจจะอาจจะมีน้องปลาบางตัวกระโดดออกมาข้างนอกนะคะ หรือว่าตู้ปลามันเกิดรั่วอะไรพวกนี้ขึ้นมาได้นะ สมาชิกภายในบ้านภายในครอบครัวนะคะ บางคนเขาก็กำลังงอนงอนคุณอยู่นะคะ เหมือนคุณไปรับปากอะไรเขาบางอย่างแล้วคุณแล้วเขาก็แล้วคุณแล้วคุณก็แบบไม่สามารถจะทำตามที่แบบคุยไว้ได้อะไรไว้ได้เงี้ยเขาก็ออกจะงอนงอนคุณนะ อืมต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ Three of Swords ดูเหมือนว่าช่วงนี้อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ อาจจะเป็นบุตรหลานบริวารหรือว่าลูกน้องเรานะคะ หรือบางคนเนี่ยก็ทะเลาะกับสัตว์เลี้ยงตัวเองอะไรอย่างนี้ก็มีอยู่ๆก็ดุมากขึ้นนะคะนะแล้วก็ เอ่อเรื่องของบริวารเนี่ยอาจจะต้องระวังว่าอาจจะมีใครที่แบบเจ็บป่วยหนักขึ้นมาในระยะนี้นะคะนะไม่ควรที่จะเรียกว่าเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงในในแหล่งที่มันเป็นแบบมีมีคลัสเตอร์ใหม่ๆนะคะนะก็ต้องระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะคะเพราะว่านะยิ่งโดยเฉพาะใครมีลูกมีหลานที่สุขภาพไม่ค่อยดีเนี่ยนะต้องแบบเรียกว่ากักตัวไว้ห่างๆเลยทีเดียวนะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ไพ่ Page of Swords นะอย่างที่บอกไปนะคะดูเหมือนช่วงนี้เนี่ยคนที่อาจจะเป็นเรียกว่าเป็นศัตรูคุณหรือว่ามีอุปสรรคหรือว่าคนที่สร้างปัญหาให้คุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเนอะใครที่เพิ่งรับเด็กใหม่เข้ามาทำงานก็จะได้เด็กดื้อคนที่แบบพูดไม่รู้ฟังบอกอย่างทำอีกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้ามาทำงานนะคุณก็จะรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจนะคะกับเรื่องรอบข้างอยู่เรื่อยๆด้วยนะคะแล้วทีนี้ตัวคุณเองก็ต้องระวังนิดนึงนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยพอถ้าหากว่าไม่ใช่คนที่คุณสนิทหรือว่าไม่คุ้นเคยแล้วอะดูเหมือนว่าคุณจะแบบว่าคือหน้ามือหลังมือเลยอะนะคะกับคนสนิทอะดีดีแต่กับคนที่คุณไม่รู้จักหรือบางทีก็ยังไม่ทันได้ได้ได้คุ้นเคยอะไรกับเขานี่คือคุณตั้งป้อมแบบระแวงเขาไว้ก่อนละนะคะแล้วบางทีมันเหมือนเป็นการไปแบบเหมือนชวนทะเลาะอะนะคะ ต่อมาสำหรับไพ่ในภพปัตตนิหรือเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดดูท่าทางว่าถ้าหากว่าก่อนหน้านี้มองใครอยู่ชอบใครอยู่นะคะอาจารย์ว่าช่วงเดือนกรกฎานี้คุณอาจที่จะต้องแบบตัดใจแล้วล่ะนะคะอาจจะมีเรื่องเกิดขึ้นกระทันหันแบบประเภทอยู่ๆเขาก็พาแฟนมาอวดอยู่ๆก็ขึ้น status in a relationship กับใครอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมาสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะสิบดาบแบบนี้ก็คือต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของทั้งอุบัติเหตุแล้วก็สุขภาพรวมไปจนกระทั่งถึงสัมพันธภาพของคุณทั้งคู่ด้วยนะคะบางคนนะคะที่แบบทะเลาะมีเรื่องระหองระแหงอะไรกันมาตลอดเนี่ยนะคะนะถ้าหากว่ามันไม่ไหวจริงๆอาจารย์มองว่าคุณอาจจะแบบจบกันแบบราบคาบได้นะภายในเดือนกรกฎานี้ส่วนคนที่มีคนคุยสถานการณ์นะคะก็ไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะคุยกันไปคุยกันมาเฮ้ยมันไม่ใช่เฮ้ยเขาคุยหลายคนว่ะเฮ้ยมันไม่เลือกสักทีมันนานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็อาจจะแบบจบความสัมพันธ์กับเขานะคะนะหรือว่าบางทีเขาก็อาจจะอยู่ๆก็หายไปจากชีวิตคุณเลยคือบล็อกไปเลยนะคะไม่บอกเหตุบอกผลใดๆทั้งสิ้นนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะ Two of Wands นะคะบริเวณที่ต้องระวังระมัดระวังมากเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพน่าจะเป็นบริเวณกระดูกช่วงขาแขนนะคะนะแล้วก็การใช้มือนะคะในการทำงานหรือว่าหิ้วของแบกของอะไรที่มันมากเกินไปนะคะระวังข้อมือเคล็ดข้อเท้าเคล็ดอะไรพวกนี้ได้นะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภาคุณได้ไพ่ Judgment นะคะดูเหมือนว่าใครที่กำลังก่อนหน้านี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคดีความมาหรือว่าเพิ่งขึ้นลงขึ้นศาลนะคะมีการฟ้องร้องอะไรกันระยะนี้เนี่ยจะมีคำพิพากษาบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนนะเป็นขั้นเด็ดขาดลงมาแล้วนะคะนะก็แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของหนี้แบบหนี้คดีแพ่งทั่วไปคุณก็อาจจะได้หมายศาลนะหรือว่าลักษณะของแบบ เออเป็นเรื่องของแบบจดหมายในเรื่องของการหักเงินเดือนนะคะนะหรือว่าเรื่องของการแบบยึดทรัพย์อะไรพวกนี้นะคะช่วงนี้เจอผู้ใหญ่นะคะจะคุณจะเจอผู้ใหญ่มาบอกเรื่องสำคัญกับคุณนะใครที่สมัครสอบนะจะเข้าเรียนหรือว่าจะไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะหรือจะสมัครงานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ กรกฎานี้นะคะคุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนเลยแหละว่าคุณจะได้หรือคุณจะไม่ได้นะคะ ต่อมาสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานคุณได้ไพ่ The Fool นะคะอย่างที่บอกไปตอนแรกนะดูเหมือนว่าช่วงเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะไม่ค่อยมีแก่ใจอะไรในเรื่องของการงานมากนักนะถึงแม้ว่าอาจจะทำงานประจำอยู่ก็อาจจะแบบเหมือนแบบไม่ค่อยมีอะไรทำอ่ะฮ่าฮ่าชิลๆเขาให้ออกไปข้างนอกบางทีคุณก็ไปอะไรก็ไม่รู้นะคะเรื่องส่วนตัวมั่งอะไรมั่งนะคะนะแล้วก็การงานในเดือนกรกฎานี้ส่วนใหญ่แล้วอะต่อให้คุณใช้เวลาการทำงานนะแต่ว่าผลงานของคุณมันก็จับต้องเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้มีเรื่องของการติดต่อสื่อสารนู่นนั่นนี่โน่นนะคะนะแต่ว่าเรื่องของผลงานหรือเรื่องของความชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่มีสักเท่าไหร่นะคะชาวราศีพฤษภนะคะนะถึงแม้ว่าคุณจะมีช่วงว่างที่ค่อนข้างเยอะนะในเดือนเดือนกรกฎานี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะตามใจตัวเองได้ตลอดนะคะนะพยายามปิดงานจบงานก่อนแล้วค่อยไปเที่ยวไปเล่นนะไม่งั้นเดี๋ยวดินพอกหางหมูนะคะ ต่อมาไพ่ในภพลาภะนะคะ Six of Pentacles นะคะดูเหมือนว่าโชคลาภของคุณนะคะจะมาจาก จะมาจากการแบ่งปันน่ะนะคะชาวราศีพฤษภเดือนนี้เนี่ย เป็นไปได้ใช้เวลานะคะหรือว่าหาเวลาไปทำบุญนะคะนะจะทำบุญกับวัดหรือทำบุญกับมูลนิธินะคะหรือว่าเข้าไปช่วยเหลือคนที่เขากำลังลำบากช่วงนี้นะคะทำไปเลยเพราะว่าช่วงนี้ดูเหมือนว่าอานิสงส์มันจะกลับมาเร็วแล้วก็แรงด้วยยิ่งคุณทำคุณจะยิ่งได้นะคะโชคลาภนะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Four of Swords นะคะดูเหมือนชาวราศีพฤษภเนี่ยอะไรอะไรหลายๆอย่างในชีวิตคุณระยะนี้มันอาจจะค่อนข้างเอื่อยเฉื่อยนะคะนะงานเอินอะไรต่างๆก็เข็นไม่ขึ้นนะคะช่วงนี้คุณก็อาจจะมีภาวะอยู่ในที่เรียกว่ามันเบื่อมันเซ็งมันอยากหยุดนะคะหรือว่าคุณไม่สามารถจะต้านกระแสความเปลี่ยนแปลงนะคะหรือว่ากระแสจากเอ่อภายนอกได้อะบางครั้งมันทำให้คุณแบบว่าเฮ้ยมันทำไปมันก็ไม่ได้อะไรหยุดพักสักระยะดีกว่านะคะสุขภาพคุณช่วงนี้ก็จะมีโอกาสที่เรียกว่าคือเจ็บป่วยแบบสามวันดีสี่วันไข้นะคะนะไม่ได้เจ็บอะไรแบบหนักหนาสาหัสหรอกเพียงแต่ว่าอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆเมื่อยล้านะคะนะหรือว่าบางคนอาจจะมีผ่าตัดเล็กๆน้อยๆประเภทที่แบบทำฟันทำหน้าอะไรแบบนี้เข้ามานะคะนะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงในช่วงเดือนกรกฎานี้ของชาวพฤษภเนาะก็แม่นไม่แม่นอะไรยังไงช่วยอาจารย์คอมเมนต์กันมาด้านล่างด้วยนะคะนะกดไลค์สักนิดนึงก็ยังดีเนาะ แล้วก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์ ไอ ดี นี้มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย